ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงษ์รัตน์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รับมอบเงินจำนวน 500,000 บาทถ้วน จากรองศาสตราจารย์ดรกอบกุล รยนาคร ดรสุรภาพรยนาคร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอาจารีรยนาครภริยาและบุตรธิดาของรองศาสตราจารย์ดรมงคล รยนาครอดีต คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ เพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่รองศาสตราจารย์ดรมงคล รยนาครณห้องรับรองหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล สำนักงาน มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันพุธที่ 1 พฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ขับเคลื่อนกีฬาเชิงกอล์ฟ วันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 นายเฉลิมพล ชูชาติ นายกสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ นายสุพจน์ ชาเสวตไอยราอุปนายกสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดสนามกอล์ฟในเครือกัสซัน และตัวแทนสนามกอล์ฟทั้งหมด รวม 9 สนามเตรียมความพร้อมในการจัดงานแถลงข่าว เชียงใหม่กอล์ฟเฟสติวัล 2024 วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 และเตรียมความพร้อมแมตช์แรกที่จะเปิดการแข่งขันคือสนามกอล์ฟกัสซันเลกาซี่กอล์ฟคลับในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ช็อตกันเวลา 12:30 น.ที่จะมาถึงนี้
สบายสบายสไตล์ฟ้ากัสซันหางนกยูงทองดอกเหลืองอร่ามบานสะพรั่ง คุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตาผู้บริหารสนามกอล์ฟในเครือกัสซันเชิญชื่นชมความสวยงามบานสะพรั่งที่กัสซันขุนตาลอากาศร้อนมากแต่พอเห็นหางนกยูงทองดอกเหลืองอร่ามบานสะพรั่งที่กัสซันขุนตาลหลุม 5 4 ชื่นใจมาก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 สดขึ้นทันทีขุนตาลร้อนแต่เป็นช่องลมลมพัดชิวกระทบยอด ดอกนกยูงสีทองพลิ้วสะพรั่งชื่นใจรีบมาชมกันนะคะหนิ่งสมองสองมือที่ฟ้ากัสซันหามาปลูกโดยพี่วิทย์สั่งการมาให้ช่วยกันหามาปลูกสวยงามได้ดั่งใจสดชื่นหน้าร้อนค่ะ